สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่ายโคโชครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เป็นหนี้หนักให้ตั้งขันห้าขึ้นหิ้งพระเปิดทรัพย์รับโชคลาภท่านผู้ฟังครับ หลายคนไม่ว่าจะทำพิธีอะไรใน บ้านในเรือน สิ่งที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือการแต่งขันห้า ไม่ว่าจะเป็นการขอเข้ามาขอโชคขอลาภ ก็ต้องมีการแต่งขันห้า ทีนี้เรามาฟังว่าขันห้าคืออะไร การแต่งขันห้าก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ขอให้มีเทียน ห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่เรียกว่าขันห้า จะประกอบพิธีอะไรจะขอโชคขอลาภขอขมากรรมต่างๆ ก็ต้องมีการแต่งขันห้าตามที่ผมได้นำเรียน ทีนี้เรามาทำความเข้าใจว่าขันห้าคืออะไร ทำไมจะต้องแต่งขันห้า ถ้าจะพูดถึงขันห้าตามหลักธรรมพระพุทธศาสนานั้น จะหมายถึงสิ่งที่เป็นนามธรรม และก็รูปธรรมทั้งห้า ที่ทำให้เกิดเป็นตัวตนหรือชีวิตขึ้นมา หรืออาจจะพูดให้เข้าใจได้ง่ายว่าส่วนประกอบห้าอย่างที่รวมกัน แล้วก่อให้เกิดเป็นคนและสัตว์ขึ้นมานั่นเอง ซึ่งขันธ์ห้าจะประกอบไปด้วย หนึ่ง รูปขันธ์ หมายถึงกองรูป หรือส่วนที่เป็นร่างกายของเรา ซึ่งทุกสิ่งมีชีวิตย่อมมีส่วนนี้ และสามารถเปลี่ยนแปลง เหี่ยวเฉาได้ตลอดเวลา สอง เวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์หมายถึงกองเวทนา ส่วนที่ทำให้เรามีความสุข ความเศร้า ความเหงา และอารมณ์ต่างๆ สาม สัญญาขันธ์ หมายถึงกองสัญญา เป็นส่วนที่ทำให้เรารับรู้เรื่องต่างๆ โดยเฉพาะอดีตที่ยังจำได้ สี่ สังขารขันธ์ หมายถึงกองสังขาร เป็นส่วนที่ปรุงแต่งจิตเรา ทำให้เรามีความคิดความกลัว ความเศร้า ห้า วิญญาณขันธ์ หมายถึงกองวิญญาณ หรือส่วนของจิตที่ไร้ รับรู้สัมผัสต่างๆ ทั้งการได้ยิน ได้กิน ได้เห็น แต่สำหรับการแต่งขันธ์ห้าที่เราทำกันมา ส่วนใหญ่เอาไว้ทำเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ที่คอยดูแล ให้วิชาความรู้เรามา เราต้องบูชาท่านเพื่อขออนุญาตใช้อุปกรณ์ของท่าน แล้วทำไมจะต้องมีการแต่งขันธ์ห้า ที่บอกว่าดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่ ใส่ในจาน ตามความเชื่อนั้นนะครับ ท่านว่าเมื่อได้วัตถุมงคลมา ควรที่จะแต่งขันธ์ห้าเพื่อเป็นการบูชาครูบาอาจารย์ในสายของวัตถุมงคลนั้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ ของที่เราใช้จะดีแรงขึ้น ถ้าทำการแต่งขันธ์ห้าถือว่าเป็นการบอกให้ครูบาอาจารย์เจ้าของวิชา รับรู้ว่าเราขอเป็นผู้ใช้วัตถุมงคลนั้นๆ ไม่ให้มีโทษแต่ประการใดให้มีแต่คุณ เพราะเหมือนเราไหว้ครูบาอาจารย์อีกสายหนึ่ง โดยปกติผู้ใช้วัตถุมงคลจนชำนาญแล้ว จะทำการตกแต่งขันธ์ห้าขึ้นทุกครั้งที่ได้รับมงคลมาใหม่ กรณีที่เรามีวัตถุมงคล ที่ได้รับมาแต่ไม่เคยทำพิธี ขันธ์ห้าเราสามารถจัดทำขันธ์ห้าเพียงหนึ่งพาน หรือหนึ่งจานก็ได้ เพื่อบูชาครูบาอาจารย์ สามารถตั้งครั้งเดียวก็ไหว้พร้อมกันทุกเครื่องรางทุกอุปกรณ์ หรือวัตถุมงคลได้เลย ท่านผู้ฟังครับ นอกจากนี้นะครับตามความเชื่อเราสามารถที่จะแต่งขันธ์ห้าหรือขันธ์แปด เพื่อเป็นการขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นเดียวกัน เพราะอาจจะมีบางครั้ง ที่เราได้เคยล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบ้าง รวมถึงยังสามารถช่วยให้การเปิดทางเปิดโชคลาภให้เราได้อีกด้วย คนในสมัยโบราณ ทุกวันพระก็จะมีการแต่งขันธ์ห้าขึ้นหิ้งพระเพื่อ ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็ขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ดูแลบ้านเรือน สำหรับขั้นตอนการแต่งขันธ์ห้านะครับถ้าไม่แต่งตามที่ผมได้พูดเอาไว้เบื้องต้น ก็สามารถทำได้ ดังต่อไปนี้ เริ่มจากการเตรียมเครื่องบูชาสักการะสำหรับการแต่งขันธ์ห้าขันธ์แปด ประกอบด้วยสิ่งทั้งหมดดังนี้เทียนห้าธูปห้า ดอกมะลิหนึ่งพวง ถ้าไม่มีเป็นพวงมาลัยนะครับก็ให้เก็บดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นดอกพุธจำนวนห้าคู่ เงินยี่สิบสี่บาท ถาดหนึ่งใบ ธูปสิบหกดอกต้องจุดด้วย สำหรับขั้นตอนการทำพิธีท่านว่าให้นำธูป สิบเทียนสิบดอกไม้สิบดอกเงินสิบสองบาท วัตถุมงคลและก็ของมงคลมาวางเรียงกันในพาน จุดธูปสิบหกดอกพร้อมกับยกพานขึ้นตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวดังต่อไปนี้ วิธีกล่าวตั้งขันธ์ห้า ก่อนอื่นให้เรากล่าวอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรานับถือ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังทำการไหว้บูชา เพื่อขออนุญาตใช้เครื่องรางของขลังต่างๆรวมทั้งต้องไหว้สิบหกชั้นฟ้าและสิบห้าชั้นดินด้วย จากนั้นเราค่อยกล่าวข้อมูลของตน ได้แก่ชื่อนามสกุลของเรา ที่อยู่บ้านเลขที่ของเรา จากนั้นค่อยกล่าวว่าเรามาทำพิธีเพื่ออะไร ต้องการขอขมาต้องการขออนุญาตใช้เครื่องราง หรือต้องการขอโชคลาภ ก็สามารถเอ่ยได้ตามสิ่งที่เราปรารถนา จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วให้กล่าวสาธุสาธุสามครั้งดังๆ ปักธูปได้เลย เมื่อธูปหมดให้เอาเงินนั้นไปทำบุญ ไปใส่ตู้บริจาคอะไรก็ได้ ถ้าเป็นบุญใหญ่ยิ่งดีแล้วอุทิศบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชา สำหรับการขอเรียกว่าการตั้งขันธ์ห้าเพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนนะครับบรรดานักเสี่ยงโชคทุกท่าน คงจะพอทราบกันว่าวิธีการแต่งขันธ์ห้า ในการเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภกันแล้ว สำหรับการทำหรือการแต่งขันธ์ห้าสามารถทำได้บ่อยแค่ไหนนั้น สามารถที่จะทำได้ตามสะดวก จะเป็นทุกวันพระหรือทุกวันเกิดหรือวันที่เราสะดวกก็ได้ ขอเสริมอีกนิดหนึ่งว่า เมื่อได้ตั้งขันธ์ห้าแล้ว เราต้องหมั่นทำบุญตักบาตรสวดมนต์ ส่งผลบุญที่เราได้ทำให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราได้บูชากันด้วยเพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นให้เกิดขึ้น สิ่งที่หวังเอาไว้ จะได้สมปรารถนาได้เร็ววันท่านผู้ฟังครับ ปู่ย่าตายายของเราจะพร่ำสอนทุกวันว่า ทุกวันพระให้เก็บดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าเล่ม ใส่ไว้ในจาน นำขึ้นไปบูชาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้าที่หิ้งพระของเรา สวดมนต์ไหว้พระทำทุกวันชีวิตดีแน่นอน สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ